คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องให้คำแนะนำ และที่สำคัญอย่าดราม่า
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ location หลอนนะฮะ ตึกที่เราไปนะครับผมเอ่อตึกนั้นนะฮะ มันมีคนอยู่นะครับ เมื่อกี้ไปมานะฮะ เรารอบสองเนี่ย เรามากันสามคนนะฮะ ก็ไม่มีผู้ชายมาด้วย มีผมแค่คนเดียวนะ แล้วมันมีคนอยู่นะครับ เอามอไซค์เข้าไปจอด น่าจะเป็น พวกมั่วสุมขี้ยาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ เราก็เลยเปลี่ยน location ใหม่ เป็น เนี่ยนะฮะ ตรงนี้จัดได้ว่าก็หลอนอยู่นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะ มันเป็นที่เขาพงพานนะฮะ ในนี้มันเป็นเป็นเป็นที่รกร้างนะครับ มานานแล้ว แต่ว่า ไม่รู้ว่ามีประวัติอะไรหรือเปล่านะ เพราะเราหาโลกระทันหันนะครับ ก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วย แต่ตรงนี้มันจะเป็น เป็นข้างในอ่ะ มันจะเป็นซากบ้าน ที่โดนทุบอ่ะเก่าๆนะครับผม มันก็มีบ่อน้ำอยู่ข้างในแหละ เท่าที่รู้รู้มานะ ก็โอเค ไม่รอช้านะฮะ ฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ก็อาจจะไม่น่ากลัวหรือว่าอาจจะมีอะไรที่มัน แบบยังไงอะ เกมมันอาจจะพลิกนะ อาจจะเจออะไรนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพจ JOKER ล่าผีด้วยครับ ผม ก็ต้องขออภัยนะฮะ กับ location หลอนที่ตึกสามศพนะครับ โอเคฮะ แล้วเราเข้าไป กันเลยดีกว่าฮะ ข้างในนู้น ไป แบบนี้มันโอเคนะครับ โอเค ไหน ทางเข้า ทางเข้าอยู่ไหนวะ
นี่ก็ได้เนี่ย
โอเคฮะฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเยอะนะฮะ ตามเข้ามา ระวังงูนะ กล่องอะไรบานไปหมดเลย ไม่ต้องระวังอะไรอะระวังงูอย่างเดียวพอ เดี๋ยวขอกำลังใจหน่อยนะครับ ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้เพจ JOKER นะครับ ให้ไปได้ไกลขึ้น โอ้ยคางคกนะฮะ อะไรวะน่ะคางคกเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย กูมา กูมาล่าผีหรือกูมาล่าสัตว์วะเนี่ย ก็ หลอนใช้ได้อยู่นะฮะ ที่อย่างนี้ วันนี้เรามีกิมบอลฮะ ตึกสามศพนะครับมันมีคนอยู่นะฮะน่าจะเป็นพวกขี้ยานะฮะที่เข้ามาอยู่ ผมก็เลย ไม่มีผู้ชายมาด้วยนะมีผมคนเดียวนะฮะ สถานที่นี้ก็น่ากลัวเอาเรื่องอยู่นะฮะ ขนลุกว่ะ โอเคฮะวันนี้เรา เดินกันไวหน่อยนะฮะเพราะมันดึกแล้วนะครับเราวิ่งหา location ใหม่นะฮะกระทันหันนะครับผม เฮ้ยข้ามไม้หน่อย มีไม้ฝางนะครับผม แหม่มระวังนะ อันนี้บอระเพ็ดป่ะเนี่ย บอระเพ็ด ค่อยๆเดิน อืม เห็นอะไรนะฮะแคปหน้าจอไว้ได้นะครับ หรือไม่ก็ทักมาคุยกันได้นะฮะ เขาบอกว่ามีห้องแถวนะ ห้องแถวที่ทุบไปแล้วนะฮะ แต่ประวัติเนี่ยที่ผมทราบมาคร่าวๆเนี่ย เออกูจำได้แล้ว ไอ้เหี้ยบอกบอกไม่น่ากลัว แม่งห้องแถวนี้ไงที่คนผูกคอตายสัตว์ ที่เขาทุบไปอ่ะ ปะ ลืมนะฮะลืม ตอนนี้เรายังไม่ถึงนะฮะห้องแถวจะอยู่ติดถนนฝั่งนู้น อันนี้อะไรวะเข้ามาดูหน่อยปะ ที่นอนนะฮะ เป็นโลเล็กนะครับวันนี้อาจจะจบไลฟ์เอออะไรวะน่ะ มอย่า ตกใจหมด นี่ไง ถึงแล้วอันนี้ใช่ซากห้องแถวปะ ใช่ไหม ไปเราเข้าไปดูปะ เข้าตามมา มีของมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้คนดูน้อยนะฮะ โลเดิมนะฮะมันอันตรายนะครับโลเดิมเดี๋ยวต้องมี วันเสาร์หน้านะฮะเดี๋ยวต้องมีคน ไหนว่าห้องแถวอ่ะ อันนี้ต้น ห้องแถวอยู่อยู่นู่นไม่ใช่เหรออยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ ไปดูฝั่งนู้นป่ะตรงนี้ไปไม่ได้แล้วข้างหน้ามีแต่ป่า เสียวงู ไม่มีข้าวของ นี่นี่เจอเจอเจอซากห้องแถวแล้วไปตรงนี้ไป เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นอะไรนะฮะ ทักมาบอกกันได้นะฮะ อุ้มอุ้มอุ้มกับแหม่มแชร์ออกไปให้หน่อยดิ แชร์แล้วล่ะ โลนี้แม่งก็ก็ใช้ได้อยู่นะโลนี้ก็ถือว่าน่ากลัวนะ มีไฟด้วย มีบ้านคนอยู่นะ สำหรับโลนี้นะฮะมัน ไหนอะ โห มันกว้างอยู่นะ หรือว่าไม่กว้างนะ ตรงนู้นเป็นบ่อน้ำนะฮะ ตรงนู้นเป็นตึกนะ เออยังไงถึงแล้วห้องแถว เจอแล้วเจอแล้วนะฮะเจอเจอเจอห้องแถวแล้วนะครับ ห้องแถวอยู่ข้างหน้านะฮะไฟถนนอาจจะส่องเข้ามานะเอ้ย ตกใจหมด แม่ง ไฟถนนนะอาจจะส่องเข้ามานะฮะ ทำให้ไม่เห็นห้องแถวนี่เริ่มเริ่มเริ่มเห็นละเริ่มเห็นละ อุ้ย หมา หมานะฮะมีหมาด้วยนะฮะ เฮ้ยมันเป็นซากเอ่อตรงนี้ใช่ซากปะ ตรงนี้เป็นซากเหรอ ใช่ปะ น่ะ ใช่บ้านปะวะ น่ะตรงข้างหน้าใช่บ้านปะ อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยปะ โลใช้ได้เลยนะโลโลก็ใช้ได้นะ เหมือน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 เขาจะบอกว่า ก่อนจะทุบเนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้ทุบนะแล้วเหมือนจะมีคนมาผูกคอนะครับ ที่ผมได้ยินมานะผมผมลืมนะฮะ เราจะเข้าตรงไหนก่อนดีอะ ตรงไหน เราเข้านู้นก่อนปะแหม่ม อะไรวะ
คนเดินชน
ไม่ไม่ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวคนนะครับ โอเคฮะ ฝากเป็นกำลังใจฮะแชร์ โอ้ล่วงไปแล้วโทรศัพท์ เราเข้าตรงไหนก่อนเนี่ย เข้าตรงนี้มาเดินตามมา ผมไม่ได้มาสำรวจโลนะฮะ เพียงแต่ มาหาโลกระทันหันนะฮะเพราะว่าอ๋อน่าจะเป็นห้องน้ำนะตรงนั้นอ่ะ ใช่ไหม ใช่ห้องน้ำไหม กล้องไม่โฟกัสเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครได้ยินอะไรไหมฮะ เสียงนก ใช่นกปะวะ ต้องเคลียร์นะ ต้องเคลียร์ ไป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 เดินต่อ นี่นี่นี่ตรงนี้เป็นทางเข้า ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะฮะ มองมองพื้นด้วยนะ โอ้โห สงสัยจะเรื่องจริงนะฮะเนี่ย เขาทุบทิ้งไปหมดแล้วนะฮะ เดินตามเข้ามาดิ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เหมือนระวังงูนะ สวัสดีฮะ วันนี้มีหนึ่งคนดูนะครับ ตามมา เดี๋ยวเราจะเริ่มจากห้องน้ำก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นทางนะฮะ ระวังงูนะ ดูพื้นนะ ไม่ต้องตามเข้ามาก็ได้ อยู่ตรงนั้นก่อน แวบ อืม โถส้วมนะครับ แวบ เกือบได้ใจ ขนลุกนะฮะ มาถึงตรงนี้ขนลุกนะฮะ ขนลุกยันหัวเลยนะฮะ ตรงนี้ มีอะไรอะ ตรงนี้มีอะไรวะ เฮ้ยมี เฮ้ยดูดิ ท่านนอนท่านพระนงพระนวมยังอยู่เลย ห้องไหนวะที่เขาบอกว่ามีคนผูกคอตาย ที่เขาทุบอะแต่ก่อนมันเฮี้ยนนะตรงเนี้ยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเฮี้ยนอยู่หรือเปล่า อะไรวะเนี่ยล่ะ ช่วยดูหน่อยนะ เป็น อะไรวะ อะไร เออ น่าจะเป็นเตียงเก่าๆ เฮ้ยเสียงหมา โธ่ตกใจหมด ไปไปรีบเดิน เวลามีจำกัดวันนี้มากันแค่สามคนนะฮะ มีผมเป็นผู้ชายแค่คนเดียวนะฮะ ตรงไหน เออมีบ้านหลังใหญ่อยู่เพราะตรงนี้เป็นห้องแถวที่มีคนผูกคอนะครับแต่ส่วน เดินได้ไปได้ไป ก็เราเดินไม่สุดอ่ะ
ไปวันที่สุดเราก็เดินกลับ
เดินก็ต้องเดินให้มันสุดดิ เดินไปเลยระวังกระจกนะ กระจกบานเลยว่ะ มึงสัมผัสอะไรได้ไหมเนี่ยวันนี้อุ้ม ฮะ ไม่เหมือนตึกนู้นเลยนะ ตึกนู้นก็ มีคนอยู่อีกนะเดี๋ยววันเสาร์หน้าเจอกันนะฮะ เดี๋ยวผมเอา พวกมาเยอะๆนะครับวันนี้มากันแค่สามคนนะฮะเลยมาโลแบบว่าไม่ค่อยหลอนมากแต่ก็มันก็หลอนอยู่แหละ แต่มันหลอนในเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะเพราะตอนนี้เขาทุบทิ้งมันที่โล่งไปแล้วนะครับ ยังมีที่นอนนะฮะ มีเสื่อ มี ยังมีซากอะไรเก่าๆอยู่อะที่ทำให้เห็นว่าครั้งหนึ่ง ปูกระเบื้องด้วยนะพื้นปูกระเบื้อง ครั้งหนึ่งเคยมี คนนะฮะมาผูกคอตายเสียชีวิตในนี้นะครับ เป็นไรเปล่าแมม ข้างหลังก็เป็นถนนนะฮะข้างหลังตรงนู้นนะครับ เฮ้ยเจออะไรอย่าวิ่ง เจออะไรอย่าวิ่งแค่นั้นแหละ ยืนเฉยๆ แล้วเข้าไปชาร์จเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมฮะสงสัยหมาเยอะนะฮะหมาจรจัดเอาเดินตามมาดิ ไม่ใช่จะเข้าไปดูตรงนี้ก่อนไงว่ามันมีอะไร เดินตามมาดิ โธ่ก็เดินมาด้วยกันสิก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ยขนลุกขนพอง เมื่อเดินคนเดียวนะผมจะขนลุกนะฮะ มี ซากอารยธรรมเก่าๆนะฮะ สมัย สมัยที่ยังน่ากลัวนะฮะ เต็มไปหมดนะครับผม โอ้ย ขนลุกนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังใหญ่กันนะฮะตรงนี้ผ่านนะครับไม่มีอะไรนะฮะ เกือบล้มไป
เรื่องก็
ที่เดิมปะ ไม่ไม่ไม่ใช่ที่เดิมฮะที่เดิมมีคนนะครับมีคนอยู่นะฮะที่เดิมอันนี้โลใหม่ฮะ location ใหม่นะครับผม ไปเราไปดูบ้านหลังใหญ่กันเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจกูคิดว่าเงาคน แม่ง ไม่ใช่ที่เดิมฮะโลโลใหม่ครับ location ใหม่ครับตรงนี้ฮะ ไม่ ทางนี้ไงบ้านหลังใหญ่นี่เลยบ้านเจ้าของห้องแถวเนี่ยที่เขาทุบเนี่ย
ชาย
เออของกูอันเดียวพอ เข้าทางไหนเนี่ย เดินเดินมาทางนี้ก่อน เดินทางนี้เข้าไม่ได้แน่ไปเดินมางี้ก่อน ไปใกล้จะหมดแล้ว ที่เดิมเข้าไม่ได้นะฮะตึกเดิมนะฮะ มีโถส้วมนะ ไม่มันมันไม่ได้ชาร์จมาไง
ค่ะ
เข้าเลยไหม เข้าเลยไหม พี่โอ๊ต อ่าได้ยินป่ะ ได้ยินไหมได้ยินพี่พูดไหม แป๊บหนึ่งนะ เสียงก็ โอเค ก็ไม่ใช่ที่เดิมนะฮะที่เดิมตึกเดิมนะฮะผมมากันสามคนนะครับมีผู้หญิงสองนะฮะผมเป็นผู้ชายแค่คนเดียวนะฮะก็มีคนอยู่นะฮะน่าจะเป็นพวกขี้ยานะครับผมเลยไม่กล้าเข้าไปฮะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวันเสาร์หน้านะฮะถ้าพวกผมมาเยอะกว่านี้นะครับ ผมจะเข้าไปนะฮะผมผมจะไม่กลัวนะฮะแต่วันนี้ผมเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วผมเป็นห่วงนะเป็นห่วงแฟนผมกับน้องผมนะครับ มันไม่คุ้มนะฮะ ถ้าเราไปเจออะไรแบบถ้าเราเจอผีเนี่ยอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราไปเจอคนเนี่ยดิ เราจะไปสู้เขาไหวไหมถ้าเขาเป็นคนจรก็ดีไปแต่ถ้าเขาเป็นขี้ยาเนี่ย ผมคนเดียวเนี่ยถ้าตัวถ้าตัวตัวเนี่ยผมสู้ได้นะแต่ถ้าเป็นพวกเนี่ยผมก็ไม่ไม่สู้เหมือนกันฮะ เฮ้ย เข้ามาดิไปยืนทำอะไรตรงนั้นล่ะ ทำไมเห็นอะไรหรือเปล่า ก็เข้ามาสิ มา จะจบแล้วเนี่ย โอเคป๋อ วันนี้โลใหม่นะ location ใหม่ นะฮะ
พี่แบบอยู่ลองนี้ได้ปะ
เข้ามาด้วยกันดิ เข้ามาเป็นเพื่อนหน่อย เนี่ยตรงเนี้ยสำรวจตรงนี้เสร็จก็จะเดินไปนู่นแล้วก็จะกลับแล้ว วันนี้โลมันเล็กแต่ผม การันตีโลวันเสาร์หน้านะ แม่งโคตรน่ากลัวเพราะวันนี้ผมเข้าไปมาแล้วนะฮะมันเป็น location ที่ เป็นโกดังร้างนะครับเออ เงียบเลยพี่ เงียบคือยังไงฮะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมแม่มเปิดเสียงนี้ได้ยินเสียงป่ะไลฟ์อ่ะ ก็ได้ยินอยู่เนี่ย ก็ตัวเองเปิดเสียงเบาใช่ป่ะ เห็นอะไรนะฮะแคปหน้าจอนะครับ พี่ออฟโทรไม่ติดนะฮะโทรไปแล้วนะฮะก็เลยว่ามาสำรวจก่อนนะเลยเลือกโลที่มัน มันก็สยองอยู่อะโลเนี้ยเขาบอกว่ามันมีคนเคยผูกคอตายแต่ตอนเนี้ยเขาเฮี้ยนจัดจนเขาทุบทิ้งไปแล้วนะครับผม ที่สถานที่แห่งนี้นะฮะ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นบ้านคนนะฮะดูสิ มันน่ากลัวนะ ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย เห็นอะไรนะฮะหรือว่าอะไรยังไงนะฮะช่วยแคปหน้าจอนะเพราะเขาทุบแหลกหมดแล้วเนี่ย ดูนะฮะ ไม่เจออะไรเลย ใช่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะเพราะว่า มันมันเรื่องมันเกิดเมื่อหลายปีที่แล้วไง โลเนี่ยครับ มันมีคนผูกคอตายนะที่ตรงเนี้ย แต่คืออย่างนี้ มันก็ไม่เจออะไรเลยจริงๆนะฮะ ไอ้คันผมจะท้าผมก็กลัวนะครับเพราะผมมาผู้ชายคนเดียวนะฮะ แล้วก็ มีน้องกับแฟนสองคนนะฮะ อันตรายนะครับอันตรายฮะ ผีเราไม่เท่าไหร่ฮะ เรากลัวขี้ยานะฮะขี้ยานะครับเรากลัวขี้ยามากกว่านะฮะ คนเฝ้ารถก็ไม่มีนะฮะ ค่ำคืนนี้นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ โถตกใจหมด เห็นอะไรนะฮะช่วยแคปหน้าจอนะฮะแล้วแท็กมาหาผมนะครับ แท็กมาหาเพจ JOKER นะฮะ เฮ้ย เสียงรถมั้งไอ้เหี้ยกูคิดว่าเสียงคนร้องไห้ โลค่ำคืนนี้นะฮะมันไม่น่ากลัวนะครับมันไม่หลอนนะฮะ เพราะว่าเรื่องคนผูกคอตายเนี่ยบริเวณตรงนู้นเนี่ย มันเมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้วนะฮะ จนเขาทุบทิ้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในอีกหน่อยฮะ ตรงไหนอะตรงตรงนี้เดี๋ยวไปดูจะกลับแล้วเหรอ เอาทำไมอะ แบบไม่ไหวละ มันมีคนผูกคอตายอยู่ตรงนู้นนะฮะนู่นนู่นนู่นหรือเราจะเข้าไปอีกหน่อยนึง จะกลับไปนอนละ โธ่
เดี๋ยวพี่จะ
ฮะ
มึงต้องกลับไปดูครั้งนี้
อะไรนะ
ไม่ว่าอย่าเพิ่ง
โอเคฮะโลนี้นะครับมันเป็นโลที่ เรานะฮะ มากระทันหันเออเหยียบอะไรวะ เฮ้ยรอด้วยดิเดินช้าดิอย่าเดินเร็ว ที่ไปไปที่ไหน อ๋อ ผมมา มาที่เอ่อ แถวชลบุรีฮะ บอก location ไม่ได้นะฮะ เพราะเราไม่ได้ไปขออนุญาตเขานะฮะ เราเข้ามาโดยพลการนะฮะ ในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจบไลฟ์กันข้างหน้านะ เพราะว่า มันไม่ค่อยน่ากลัว ผมว่า ผมพยายามมาหาโลที่มัน มันน่ากลัวนะแต่ที่เนี้ยมันก็น่ากลัวอยู่ มันมีคนผูกคอตาย แต่ทีเนี้ยมันหลายปีแล้วไง หมายถึงไม่เจอ เดี๋ยววันเสาร์หน้านะฮะ พี่พี่เย็นเจอแน่ๆนะฮะ วันเสาร์หน้านะครับ เป็นโกดังร้างนะฮะที่โคตรน่ากลัวเลย เมื่อกี้เรือลืมถ่ายทางเข้าให้พวกคุณดูนะ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะฮะ ว่าแหม่มแม่งเห็นอะไรแน่เลยแล้วไม่พูด เห็นอะไรก็บอกดิมันจะได้ระทึกหน่อยวะ
ก็เห็นแล้วไง
เห็นแล้ว
ก็ตอนที่มึงถ่ายเนี่ย
เห็นผีเหรอ
เห็นเงาดำอยู่ข้างหลังมึงตอนมึงเปิดคลิปอะ
เอ้า เงาดำอาจจะเป็นเงากูก็ได้ก็ยืนอยู่อะ
เงาอะไรข้างหลังมึงอะ
แต่ตอนเนี้ยขนลุกมากเลย บอกตรงไปปิดคลิป วันนี้ที่เราปิดคลิปไว้นะฮะ เพราะว่า เรามากันแค่สามคนนะฮะ เอาอุ้มถือหน่อย เดี๋ยวจะปิด การไลฟ์แล้ว เงาดำอยู่ตรงไหน
ข้างหลังมึงอะตรงที่อะเออตรงนั้นแหละ
ตรงนี้เลยเหรอ ตรงนี้เลยใช่ไหม
เออ
ไหนเงาดำอ่ะ ตรงไหน นี่เลยเหรอ
เออ
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอก
ตอนที่มึงเปิดคลิปว่าบอกแล้วพี่แมวมันบอก
เมื่อกี้ เมื่อ
บอกแล้ว
หนูแต่ว่าบอกต้องทัก
เออ ก็อย่าเพิ่งทัก แล้วเมื่อกี้ไม่บอกอ่ะ ก็บอกว่ามีคนผูกคอตายที่เนี่ย นะฮะ ก็พูดไปก็ขนลุกไปนะ เดี๋ยวนะฮะ ค่ำคืนนี้นะฮะ ถ้าใครเห็นอะไรนะ ก็แคปไว้นะครับ แล้ววันเสาร์หน้านะฮะ ผมจะพาไปที่โกดังร้างนะครับ ตรงสะพานบายพาสนะฮะ มันเป็นโกดังที่น่ากลัวมาก เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายทางเข้านะฮะ ให้ดูก่อน แล้ววันเสาร์หน้า ผมจะหา พวกนะฮะ เข้าไปนะครับผม ไปกัน ประมาณ หลายๆคนนะครับผม เราก็ จะทำการไลฟ์กันตรงที่โกดังร้างตรงนั้นนะครับ ก็โอเคฮะ สถานที่นี้นะฮะ มันไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่เมื่อกี้ไอ้แหม่มเห็นเงาดำนะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะ ในค่ำคืนนี้เวลาสามทุ่มนะ ยังไม่สี่ทุ่มเลย ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะ โลนี้ไม่ต้องแชร์ก็ได้ฮะ ขอเข้ามาดูเฉยๆ มาเป็นเพื่อนผมเฉยๆก็ได้ฮะ ก็สวัสดีครับ